อันนี้มันดูทีวีทั่วไปได้ด้วยเหรอ
เป็นดิจิตอลทีวีครับ
ดิจิตอลทีวีหมายความว่าอ๋อก็เสียบสายอากาศ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูได้เลย
ครับ
อันนี้เป็น smart ครับ
ดูเน็ตได้ไหมไม่ได้
อันนี้เป็นดิจิตอลอย่างเดียวครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่สมาร์ททีวีเป็นดิจิตอล
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ดิจิตอลก็คือไม่มี
หกพันห้าสิบนิ้วเหรอ
smart แค่มีการใช้งานพื้นฐานเป็นหลัก
ครับผม
หกพันหนึ่งเอง
smart ก็คือสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ครับเข้า
โอ้ตายแล้ว
World Wide Web
แต่อันนี้เป็น smart
แต่นี่เป็น Android ที วีเลย
Android เลยสามารถดู Netflix ดูอะไรได้เลย
ใช่ครับ
หมื่น
อ๋อถ้ามีกล่องอยู่แล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าสิบนิ้ว
กล่องได้ ถ้ามีกล่องอยู่แล้วนะ
ใช่
โอ้
ถ้ากล่องที่บ้านมีกล่อง Android อยู่แล้วก็คือ
แต่ไม่ใช่โฟร์เคใช่ไหม
โอเคราคาหมื่นสามครับ
ใช้จากกล่อง Android แต่ถ้าตัวทีวี
อ๋ออันนี้เป็นเป็นความละเอียดแบบ High Def ธรรมดา
เป็น Full เอช ดี ครับ
เป็น Full เอช ดี Sharp นะ มีราคาอยู่
รับการจอ
มีมีผ่อนด้วยใช่ไหม
มีครับมี
มีผ่อนด้วย ถูกมาก
ถ้าอายุการใช้งานของจอ แอล อี ดี ถ้าเรากดเฉลี่ยวันละแปดชั่วโมงค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าปี จอมันก็จะค่อยๆซีดลง คุ้มนะครับห้าสิบนิ้วราคานี้ถูกมาก และจอมันเป็น wide color ด้วย wide ให้สีที่มีความกว้างช่วยในเรื่องการถนอมสายตา ใช้ชิปมวลผล เอ็กซ์ โฟร์ Master Engine ด้วย รับประกันจออีกสองปีมีป้องกันแรงดันไฟกระชากด้วยฟ้าผ่าโครงสร้างแข็งการกระเทือนด้วย
นี่นะฮะ อันนี้เป็น Homepro Super Sale นะฮะ เอ่อ อยู่ในห้างนะฮะ Fashion island เก้าธันวาถึง ยี่สิบ ธันวาคมนะฮะ ที่ชั้นหนึ่งนะฮะ เป็น เอาสินค้าไฟฟ้ามาลดราคาเพียบเลยนะฮะ นี่ มาดูทีวีนะฮะ นี่อันนี้ทีวีโซนี่นะฮะ ใช่ไหมโซนี่โอ้โห มันลดเยอะจัง นี่ฮะปกติหมื่นเก้า เหลือ หมื่นสามพันเก้าร้อยนะฮะ เนี่ย โอ้โห ลดราคากันเยอะแยะไปหมดเลย Panasonic ที่งาน Home Pro นะฮะ Home Pro Sale นี่ จาก หมื่นหกพันเก้าร้อย เหลือ หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท กี่นิ้วเนี่ย ห้าสิบห้านิ้วนะฮะ โอ้โห ของ Panasonic นะฮะ อัปเดตราคาทีวีกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ปลายปีแล้ว อันนี้ Panasonic กี่นิ้วนี่ มันใหญ่แท้ เจ็ดสิบห้านิ้วนะฮะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย เหลือ สี่หมื่นสามพัน ลดประมาณ กี่พันเนี่ย สามพันกว่าบาทนะฮะ ลดเยอะ ลดเยอะเลยนะฮะ ดูดิ โฮมโปรเขาจัดนะฮะจัด มีงานน่าจะอยู่ในห้างนะฮะโฮมโปร นี่ลดเยอะเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น Panasonic เดี๋ยวเราไปดูโหนู่นอะไรโซนี่ นี่นะฮะ เจ็ดสิบห้านิ้ว จากหกหมื่นเก้าเหลือสามหมื่นห้ามันลดเท่าไหร่วะเนี่ยคิดไม่ออกคิดไม่ถูกเลยนะฮะ ลดกี่หมื่นสามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นสี่เลยมั้ง ลดราคาสิบเปอร์เซ็นต์เลยตรงเนี้ย โอ้โหโซนี่นะฮะเจ็ดสิบห้านิ้ว อย่างชัด เราบอกอย่างชัดเลยนะฮะ อันนี้ของโซนี่นะฮะบูธของโซนี่ เนี่ย อันนี้หกสิบห้านิ้วนะฮะ โควต้าพิเศษนะฮะสี่หมื่นสองเหลือสามหมื่นเก้า โอ้เดี๋ยวนี้ทีวีนะฮะ โอเคเลยนะไม่แพง นี่มี sound bar ด้วยเนี่ย มี sound bar ของโซนี่นะฮะเนี่ย โอ้ ตอนนี้ ห้าจุดหนึ่ง ด้วย sound bar ห้าจุดหนึ่ง ด้วย
勝負はもうついてたんだ。
นี่นะฮะ
おそらくは重度の脳震盪。
เอ่อ
まだまともに立ち上がることもできないようだ。
ปกติหมื่นหกพันเก้าร้อยเหลือหมื่นสองพันเก้าร้อยนะฮะเป็น sound bar ห้าจุดหนึ่งเลยนะ
十分だ。終わりにしよう。
นะ sub อยู่ไหนเนี่ย sub อยู่นี่ ตัวนี้ โอ้โหเสียงก็หึมนะ โอ้สะใจจริง
何君。
อันนี้มันเป็น ห้าจุดหนึ่ง
ใช่ครับเป็นห้าจุดหนึ่ง
แล้ว
ลำโพงด้านหลังก็เนี่ยครับ
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ใช่ครับ
หาลำโพงด้านหลังไม่เจอนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะ ตัวไหนราคาไหนฮะราคาตัวนู้นใช่ไหมห้าจุดหนึ่งหมื่นสองโอ้โหลดเยอะเลยนะฮะลดสี่พันเนี่ย โอ้ ก็คือตรงนี้ได้ด้วยเลยห้าจุดหนึ่ง
ใช่
จัดรายการที่โฮมโปรของของโฮมโปรใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดไปซื้อที่โฮมโปรเลยมีมีจัดรายการไหมแล้วหรือว่าอยู่ในห้าง
มีครับแต่ราคาจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันใช่ไหมฮะแต่ลดเหมือนกันหรือเปล่า
ลดเหมือนกันแต่ลดไม่เยอะ
อ๋ออันนี้มาจัดในห้าง
จากพื้นที่นอกห้างครับ
พื้นที่นอกห้าง
เพราะปกติจะอยู่ด้านใน
อ๋อหมายถึงว่านอกโฮมโปร
ใช่
ตรงไหนก็ได้ที่เขาไปจัดงานแสดงเมืองทองไบเทคก็จะลดประมาณนี้
ใช่ ใช่
อ๋ออันนี้อยู่ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะฮะ
ใช่ครับ
จัดถึงวันที่อะไหรเนี่ย
วันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบเลยนะฮะนี่ป้ายใหญ่ๆนี่ Super Sale เลย ยี่สิบโอ้ยอีกหลายวันเลยนะฮะ
ใช่
มาชมกันทันเลยนะฮะ แต่ว่าในในตัวที่ส่วนของโฮมโปรจะลดน้อยกว่านี้
ใช่
ไม่เหมือนกับมาจัดข้างนอก
ใช่
นะฮะ ทุกทุกอย่างเลยนะที่เห็นเนี่ยเป็นโฮมโปรหมดเลย
ใช่ครับ ใช่
โหเยอะเลยนะฮะทีวีก็ลดเยอะเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่
ลดเป็นบางตัวลดอย่างตัวนี้ลดต้องสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ย
ใช่ครับ
ลดครึ่งหนึ่งเลย นี่อันนี้เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะฮะโอ้โหนี่ดูหนังได้เลยชุดนี้ Sound Bar นะฮะ ห้าจุดหนึ่ง
焦るな。アルミンを引き飛ばさない。
นี่ฮะลดกันเต็มที่เลยนะฮะลดกระหน่ำปลายปีนี่ลำโพงโซนี่ก็มีนะฮะ รุ่นใหญ่รุ่นเล็กมีครบเลย อันนี้เป็นลำโพงปาร์ตี้นะฮะของโซนี่ เคยทำคลิปแล้วนะฮะ มีเพื่อนๆชื่นชอบกันเยอะเลยนะฮะลำโพงปาร์ตี้ นี่นะฮะมีหลายรุ่นนะฮะมีอันนี้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เท่าไหร่เนี่ย หมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะฮะตัวเบอร์เฮ่อเลยนี่นะฮะ นี่นะฮะสูงสูงเท่าอกผมเลยเอว แล้วก็มีนี่นะฮะอันนี้ตัวย่อมเยามาหน่อยราคา แปดพันเก้าร้อย นะฮะฟรีไมค์ด้วยนะครับได้ฟรีไมค์สองตัวเลยนี่ นี่นะฮะ มีไมค์ฟรีสองตัวไมค์ลอยเลยสองตัวฟรีๆเลยฮะอันนี้ไมค์อะไรวะเนี่ยอ๋อไมค์ลอยนะฮะ นี่ไงไมค์ลอยเสียบนี่ คือแถมฟรีเลยนะฮะไมค์โซนี่ ไมค์ลอยโซนี่ อันนี้ก็ตัวเล็กหน่อยนะฮะอันนี้ย่อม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 ยาวหน่อย สี่พันเก้าร้อย นี่นะฮะ นี่ ได้ไมค์เหมือนกันนะฮะเขาบอกได้ไมค์เหมือนกันฟรีไมค์ นะฮะ ปลายปีนี้ลดเยอะเลยนะฮะใครจะซื้อของปีใหม่เข้าบ้านนะฮะนี่ไปจัดฉลองปีใหม่ เพียบเลยมาดูได้ที่โฮมโปรนะฮะโฮมโปร ทุกสาขานะฮะหรือว่าสาขาในห้างเนาะที่เขาจัดรายการ ลดเยอะเลยนะฮะ นี่นี่ไอ้พวกนี้ชาร์ปนี่ทีวีนี่โห เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ลดนะฮะไม่ใช่ทีวีอย่างเดียวนู่นน่ะ อันนี้ผมอยู่ที่สาขา Fashion island นะฮะ นี่ทีวี Android เลยเนี่ยหกสิบนิ้ว ตายแล้วเหลือหมื่นหก ปกติสามประมาณสามหมื่นนะสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเหลือหมื่นหกพันสี่ร้อยโอ้ตาย นี่ก็ทีวี Android Android เปล่าไม่ใช่นะฮะ สั่งด้วยเสียงด้วย นี่ฮะชาร์ปตัวนี้สั่งด้วยเสียงเลย ภาพชัดนะฮะ ภาพชัดแจ๋วเลย ชาร์ปนี้ก็ยี่ห้อ นานแล้วฮะผมใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเขามาเยี่ยมกันเคยใช้ทีวีเขาด้วยนะฮะเครื่องเสียง แต่นี่มันจอใหญ่ใช่ไหม home theater นะฮะ มีเยอะเลยนะฮะทั้งเครื่องเสียง ตู้เย็นลำโพงมีครบเลย อันนี้ร้องดังจัง เฮ้ย อันนี้เป็น ลำโพง Sound Bar นะฮะปกติ สามพันเก้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย ฮะของโซนี่นะฮะ หมดแล้วหมดเลยด้วย ไม่ถึง สามพัน เองนะฮะนี่โซนี่ Sound Bar โซนี่ตัวนี้ โหรีบมาดูนะฮะใครอยากได้ Sound Bar ช่วงนี้ นี่นะฮะถูกๆ สามพันเก้าร้อย ลดพันหนึ่งเลยนะฮะ ไปซื้อของที่ร้านขายของเนี่ยจะต่อเขายังไงนะพันหนึ่งเนี่ย <laughs> อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะฮะมี sub ด้วย สองจุดหนึ่ง เนาะ เขาบอกห้าเครื่องเท่านั้นหมดยังไม่รู้เนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือ ห้าพันเก้าร้อย ลด สองพัน เนี่ย ห้าเครื่อง มี sub ตรงนี้ด้วยนะฮะ
エレンは動けないと思わせたのも。
นี่ อันนี้เป็น สองจุดหนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าตัวนู้น ห้าจุดหนึ่ง เลย นะฮะ เนี่ยได้ยินเสียงอยู่เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นไม่มี sub นะฮะตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ไม่มี sub มีเยอะเลยนะฮะซัมซุงทางนู้นเยอะแยะเลย นี่ ที ซี แอล นะฮะ เราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้ยงตู้เย็นลดราคาเพียบ โฮมโปรนะฮะโฮมโปรเขาจัดทุกปีเลยนะฮะ ตอนปลายปีอย่างเงี้ยเนี่ย Homepro Summer Sale อิเล็กทรอนิกส์ ส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะของโฮมโปร ทำลดกันเพียบเลย <coughs> ในห้างนะฮะในห้างตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ Fashion island นะฮะหรือจะไปที่โฮมโปรของเขาก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นที่ศูนย์แสดงสินค้าพวก อะไรนะไบเทค เมืองทองนะฮะเขาก็จัดอยู่นะฮะเนี่ย
กุมาร กุมารทองสองกุมารหาญกล้าลูกศิษย์อาจารย์คง
นี่ลำโพงอะไรวะเนี่ยทำตัวใหญ่ นี่นะฮะ
แม้กระทั่งร่ำเรียน มนุษย์ทั่วไป
Sound Bar ก็มีนะฮะเขาเอามาลดกันเพียบเลยอันนี้ แอล จี อันนี้ค่าย แอล จี เขา ทีวีก็ลดเยอะนะฮะเนี่ย แอล จี เหลือหมื่นกว่าบาทเองทีวีสมัยนี้ <laughs> โอ้ สมัยก่อนสี่สิบนิ้วซื้อกันสองสามหมื่นนะฮะ นี่ถูกมาก นี่นะฮะอันนี้แอร์นะฮะแอร์ตู้เย็นมีเพียบเลย